ปีมะเมีย ม้า ถึงจะเป็นม้าศึกแต่กับไม่คึกสักเท่าไหร่ความรักของคนเกิดปีมะเมียจึงไม่หวือหวาโลดโผนเหมือนคนอื่นเขาความรักเป็นแบบเรื่อยๆซะมากว่าหญิงที่เกิดปีม้าเรียกได้ว่าเป็นสาวเสน่ห์แรงเรียก ได้ว่ามีมาไม่ขาดดังสายน้ำไหลเลยทีเดียวและแน่นอนเรื่องปวดหัวใจก็จะเป็นเรื่องอะไรล่ะเพราะความรักที่มีแต่คนมาเสนอให้นี่เองหนุ่มสาวชาวปีนี้มีความชอบที่เหมือนกันอยู่อย่างก็คือชอบให้คนอื่นมาคอยเอาอกเอาใจดูแลห่วงใยถ้ารู้ใจเธอข้อนี้แล้วไม่ผิดหวังหรอกนะถ้าหากเกิดมีคนรักเป็นชาวปีมะเมียแล้วเกิดเป็นคนที่เอาใจใครไม่เป็นห่างหายขาดความสม่ำเสมอแล้วล่ะก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยเพราะสิ่งนี้แล้วคนเกิดปีมะเมียต้องการมากเลยทีเดียวหนุ่มสาวปีมามักเป็นคนหน้าตาดีจึงมักติดนิสัยหลงตัวเองประเภทชอบมองกระจกเป็นนกหงส์หยกเลยทีเดียวชอบคิดอยู่เสมอว่าตัวเองช่างหล่อหรือสวยเสียนี่กระไรคนเกิดปีนี้คิดว่าตัวเองต้องเลิศเป็นหนึ่งเท่านั้นถ้าเป็นสองรองใครเห็นทีจะทำใจลำบากเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนรักเดียวใจเดียวมั่นใจได้เลยว่าผูกมัดใจเขาได้แน่นอนแต่ถ้าไม่มาทั้งใจชาวปีม้าก็โบกมือลาไม่เหลือเยื่อใยทันทีงานนี้ม้าสาวมักจะคึกกว่าม้าหนุ่มเพราะพื้นดวงบ่งบอกว่าเธอใช้แฟนเปลืองเสียนี่กระไรถ้าคิดจะรักสาวปีม้าก็ต้องเผื่อใจเอาไว้บ้าง